สวัสดีจ้าเด็กๆ คลิปนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาต่อในหัวข้อ สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะจ๊ะ จากคลิปก่อน เราเนี่ยเรียนในเรื่องของแหล่งวัฒนธรรมกันไปแล้วใช่ไหมจำได้ไหมว่าแหล่งวัฒนธรรมเนี่ย ทางด้านศาสนา มีศาสนาอะไรบ้างนะ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาอิสลาม และแหล่งของวัฒนธรรมด้านศาสนาของศาสนาพุทธก็คือวัด แหล่งวัฒนธรรมของศาสนาคริสต์ก็คือโบสถ์คริสต์ แหล่งวัฒนธรรมของศาสนาอิสลามก็คือมัสยิด และแหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชน ก็ได้แก่โบราณสถาน พิพิธภัณฑ์ และสถานที่อื่นๆ ก็อย่างเช่นตลาดใช่ไหมที่เราเรียนไป มาสัปดาห์นี้เราเนี่ยก็ต้องมาเรียนในเรื่องของความภาคภูมิใจในท้องถิ่นสำหรับความภาคภูมิใจในท้องถิ่นเนี่ยในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีสิ่งต่างๆ ที่เป็นความภาคภูมิใจที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ก็อย่างเช่น สถานที่ สิ่งของ ภาษา วัฒนธรรม แล้วก็ประเพณี และในคลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของสถานที่กันก่อนนะว่าสถานที่ต่างๆ ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยที่เป็นความภาคภูมิใจของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรบ้าง คุณครูจะแบ่งเป็นภาค 4 ภาค นั่นก็คือ ตั้งแต่ภาคเหนือ ไปภาคตอนออก แล้วก็ไปภาคกลาง ไปภาคใต้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน4ภาคนี้มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างที่เป็นความภาคภูมิใจของท้องถิ่นเขา สำหรับสถานที่สำคัญในท้องถิ่นเนี่ยซึ่งเป็นความภาคภูมิใจในท้องถิ่นนั้นๆ ก็จะมีทั้งสถานที่ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เป็นสถานที่ราชการ และแหล่งชุมชนของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ก็อย่างเช่น อนุสาวรีย์ศาลหลักเมืองศาลากลางจังหวัด หรือวัดที่สวยงามต่างๆ ที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง และวันนี้คุณครูก็มีทั้งคลิปและภาพสถานที่สำคัญในท้องถิ่นเนี่ยมาให้เด็กๆดูด้วยนะ ติดตามชมได้เลยจ้า
เมืองไทยเป็นเมืองที่มีวัดวาอารามอยู่มากมาย แต่ละวัดก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ทั้งในเรื่องของความสวยงามทางศิลปะ และบรรยากาศรอบๆที่ตั้ง วันนี้ชิวไปไหนขอพาทุกคนไปชม 20 วัดสวยของเมืองไทย ไปไหว้พระ ขอพร พร้อมชมความงามสุดอลังการ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เหนือสุดของประเทศไทย ซึ่งวัดแรกที่เราจะพาไปถือเป็นวัดชื่อดังแห่งจังหวัดเชียงราย ที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก นั่นก็คือวัดร่องขุ่น จากการประดับตกแต่งด้วยลวดลายของวัด ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการวาด การปั้น หรือการใส่ลูกเล่นอย่างกระจกเล็กๆมากมาย จนออกมาสวยงามราวกับอยู่บนสวรรค์ สร้างสรรค์โดยฝีมืออาจารย์เฉลิมชัยโคสิกพิพัฒน์ค่ะ อีกหนึ่งวัดสวยที่พลาดไม่ได้ในจังหวัดเชียงราย ก็คือวัดห้วยปากั้ง ล้อมรอบไปด้วยเนินเขาอันเขียวขจี มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งภายในเจ้าแม่กวนอิมสามารถเดินขึ้นไปชมวิวจากมุมสูงได้ วัดต่อมายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงราย เป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเยอะ ด้วยความสวยงามและสีสันแปลกตา กับวัดร่องเสือเต้นผู้ที่แวะเวียนมาที่นี่รับรองว่าได้ตื่นตาตื่นใจตั้งแต่ประติมากรรมบันไดพญานาคจนไปถึงภายในโบสถ์ที่มีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำมากเลยทีเดียว อีกหนึ่งวัดเก่าแก่ที่อยู่ในจังหวัดเชียงราย ก็คือวัดพระธาตุดอยตุง มีเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสีทองอร่ามสององค์คู่กัน ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงที่สามารถมองเห็นวิวธรรมชาติของเมืองเชียงรายได้อย่างเต็มตา และในฤดูหนาวบรรยากาศรอบองค์พระธาตุจะสวยงามเป็นพิเศษ เพราะถูกหมอกสีขาวปกคลุมทั่วบริเวณ กระเถิบมาจังหวัดใกล้ๆ อย่างจังหวัดเชียงใหม่กันบ้าง ถ้าพูดถึงวัดที่เก่าแก่ที่สุด หลายๆ คนต้องนึกถึงพระธาตุดอยสุเทพใช่ไหมคะ เพราะถือเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่เลย โดยพระธาตุก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนาโบราณ ก่อนจะปิดด้วยทองคำจนเหลืองอร่ามไปทั้งองค์ นอกจากนี้บริเวณรอบองค์พระธาตุยังเป็นจุดชมวิวมุมกว้าง อันสวยงามของตัวเมืองเชียงใหม่อีกด้วย ถัดมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกับวัดพระธาตุดอยกองมู หรือชื่อเดิมว่าวัดปลายดอน มีลักษณะเป็นพระธาตุสีขาวล้วนองค์ใหญ่ ภายในประกอบด้วยพระธาตุเจดีย์สององค์ ชาวบ้านนับถือเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอน หากมาในช่วงฤดูหนาวจะได้สัมผัสกับหมอกที่อยู่รอบๆตัวด้วย ถัดลงมาอีกหน่อยแต่ยังอยู่ที่ภาคเหนือกับวัดในจังหวัดลำพูน วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ซึ่งภายในวัดประกอบด้วยเจดีย์ซุ้มยอดเป็นชั้นๆ เบื้องหน้าซุ้มประตูมีสิงห์ใหญ่คู่หนึ่งยืนเด่นเป็นสง่าอยู่บนแท่น นอกจากจะเป็นวัดเก่าแก่แล้วยังเป็นวัดที่มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งวัดสวยในจังหวัดลำพูนตั้งอยู่บนดอยที่มีจุดชมวิวจากมุมสูงที่สวยที่สุด ก็คือวัดพระพุทธบาทผาหนาม พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองลี้ การจะขึ้นไปยังพระธาตุบนวัดเราต้องเดินขึ้นเขาไปประมาณ 200 เมตร ซึ่งระหว่างทางจะได้ชมกับธรรมชาติอันสวยงาม และจะเห็นทะเลหมอกปกคลุมไปทั้งหุบเขาเลยล่ะค่ะ ถัดมาจังหวัดใกล้เคียงอย่างจังหวัดลำปางกันบ้างก็มีวัดสวยๆอยู่เช่นกัน อย่างวัดพระธาตุดอยพระชานเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขาดอยพระชานอันเงียบสงบ มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพของอำเภอแม่ทะที่หาดูได้ยาก ในฤดูฝนและฤดูหนาวช่วงเช้าสามารถชมวิวทะเลหมอกอันงดงามได้ และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ที่สวยอีกจุดหนึ่งเลย แลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดน่านต้องยกให้วัดพระธาตุเขาน้อย พระธาตุที่ตั้งอยู่บนดอยเขาน้อยต้องขึ้นบันไดนาคถึง 303 ขั้น เพื่อไปสักการะพระพุทธมหาอุตตมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน และที่นี่ถือเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเพราะเห็นเมืองน่านจากมุมสูงได้กว้างถึง 180 องศา ใครที่ชอบถ่ายภาพห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ จากภาคเหนือสู่ภาคอีสานมาที่จังหวัดหนองคายกันบ้าง อีกหนึ่งวัดที่มีจุดชมวิวสูงแบบ 360 องศา กับวัดผาตากเสื้อ สถานปฏิบัติธรรมและที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีไฮไลท์อยู่ที่สกายวอล์กพื้นกระจกสูง สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของประเทศลาว ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ หากไปในช่วงหน้าหนาวที่วัดผาตากเสื้อแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่มีทะเลหมอกที่หนานุ่ม ดูสวยงามอีกด้วย ถัดมาจังหวัดที่อยู่ติดกันอย่างจังหวัดอุดรธานีกันบ้าง ก็มีวัดสวยท่ามกลางขุนเขาอย่างวัดป่าภูก้อน ซึ่งไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือพระวิหารพระพุทธไสยญาติ พระวิหารหลังคาสีฟ้าที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง จึงเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวย บรรยากาศโดยรอบของวัดก็เต็มไปด้วยความร่มรื่นและความเงียบสงบ เหมาะแก่การมาเยี่ยมชมให้ได้สักครั้ง วัดที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากวัดพุทธนิมิตภูข้าว ชวนไปสักการะพระพุทธไสยญาติพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีลักษณะเป็นพระนอนตะแคงซ้ายแกะสลักติดผนังถ้ำซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุ คาดว่ามีอายุเก่าแก่มากกว่า 2,000 ปีเลยทีเดียว นับเป็นอีกหนึ่งวัดสวยสุดอันซีนแห่งกาฬสินธุ์ที่ไม่ควรพลาดมาเยี่ยมชม มาต่อกันที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าวหรือที่คนทั่วไปชอบเรียกกันว่าวัดเรืองแสง ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงในจังหวัดอุบลราชธานี โดยช่วงเวลาพลบค่ำของที่นี่ ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาตั้งกล้องถ่ายภาพต้นกัลปพฤกษ์ด้านหลังอุโบสถ ที่จะเริ่มเปล่งประกายเรืองแสงในช่วงเวลาฟ้ามืด นอกจากนี้ด้านบนยังสามารถชมวิวแม่น้ำเขื่อนสิรินธรและพระอาทิตย์ตกดินได้อีกด้วยค่ะ ออกจากภาคอีสานแวะมาแลนด์มาร์คจุดสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันบ้าง วัดที่มีธรรมชาติโดยรอบเป็นภูเขาสูงใหญ่ สลับกันเรียงรายโอบล้อมบริเวณศาลาปฏิบัติธรรม ข้างๆกันเราจะพบความงดงามของพระมหาอุโบสถพระพุทธเจ้า5พระองค์ นอกจากนี้ยังสามารถชมวิวของอำเภอเขาค้อได้แบบ 360 องศาเลยทีเดียว ไปสักการะองค์พระพุทธชินราชจำลองกันที่วัดท่าซุงหรือวัดจันทาราม เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดอุทัยธานี นอกจากนี้เรายังจะได้ชมความวิจิตรงดงามของวิหารแก้วที่ตกแต่งด้วยโมเสกแก้วเล็กๆทั้งวิหาร และปราสาททองคำที่ก่อสร้างด้วยการก่ออิฐฉาบปูน ประดับลวดลายไทยที่มีความสวยงามจนน่าประทับใจมากเลยค่ะ กระเถิบมาจังหวัดใกล้เคียงอย่างจังหวัดกาญจนบุรีก็มีวัดสวยๆอย่างวัดถ้ำเสือ สิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือพระพุทธรูปปางประทานพรขนาดใหญ่และเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทสูง 69 เมตร สูงใหญ่โดดเด่นอลังการอยู่บนเนินเขา จากด้านบนสามารถชมวิวทิวทัศน์ของทุ่งนาสีเขียวขจี และเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้ในมุมกว้าง ถ้าพูดถึงจังหวัดกรุงเทพมหานคร เชื่อว่าหลายๆ คนต้องนึกถึงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว วัดคู่บ้านคู่เมืองตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐานของพระมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต ภายในวัดมีพระอุโบสถ วัตถุประดับตกแต่ง และจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรงดงาม รวมถึงใช้เป็นที่ประกอบพระราชพิธีทางศาสนาที่สำคัญอีกด้วย มาที่ปักใต้บ้านเราก็มีวัดสวยๆอยู่เช่นกัน อย่างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี อุทยานธรรมเขานาในหลวง เป็นที่ตั้งของเจดีย์ลอยฟ้า พระพุทธศิราวดี ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีซุ้มประตูพุทธวดี9ยอดที่ไม่ว่าใครได้พบเห็นก็ต้องประทับใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยามแสงอาทิตย์ตกกระทบเข้ากับซุ้มประตู เป็นภาพที่สวยงามมากเลยทีเดียว และที่นี่ในช่วงเช้าถือเป็นจุดอันซีนดูทะเลหมอกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในภาคใต้อีกด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่วัดบนเขาสุด Amazing ของจังหวัดกระบี่ อย่างวัดถ้ำเสือเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนพื้นราบแต่ต้องขึ้นบันไดกว่า 1,237 ขั้น เพื่อไปยังจุดชมวิวบนเขาที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามของจังหวัดกระบี่มุมสูงได้ทั้งเมือง และบ่อยครั้งที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นทะเลหมอกปกคลุมจังหวัดกระบี่ สวยไม่แพ้ภาคเหนือเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 20 วัดสวยของเมืองไทยสุดอลังการที่ทางชิวไปไหนได้นำมาฝากกัน ถ้าใครมีวัดสวยของเมืองไทยที่อยากแนะนำก็สามารถนำมาแชร์กันได้นะคะ
เป็นยังไงเอ่ย ดูสถานที่ต่างๆแล้ว อยากไปเที่ยวบ้างไหม สถานที่สำคัญในแต่ละที่ที่คุณครูมาให้ดู ล้วนเป็นสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งคนที่อยู่ในสถานที่นั้น และเราในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยว เราก็จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันดูแลรักษา ไม่ทำลาย เพื่อให้สถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาสืบต่อไปจ้ะ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย